บิ๊กโซครับหรือว่าโซแคมเบลกำลังจะเดินทางมาประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับ Gunner Profile ก็ต้องคุยถึงเขากันหน่อยแหละครับ ว่าบิ๊กโซหรือว่าโซแคมเบลเนี่ยเป็นใครมาจากไหน และมีความยิ่งใหญ่มากแค่ไหนในช่วงที่เขาท้าแข้งและช่วงที่เขาแขวนสตั๊ดไปแล้วนั่นเองนะครับรวบรวมทั้งหมดทั้งมวลไว้ในคลิปนี้ชวนทุกคนมาคุยกันหน่อยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับนะใครที่รักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันติดตามกันได้เลยนะครับคุยกันเนอร์สทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับ คลิปนี้ Gunner Profile นะครับเราจะพูดคุยถึงเรื่องราวของนักเตะสตาฟโค้ชต่างๆ นานาของอาร์เซนอลครับและคลิปนี้โซแคมเบลครับนะฮะพูดคุยโปรไฟล์เขาหน่อยนะครับไอ้เจ้ากันเนอร์คนนี้เนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนนะครับมันเก่งแค่ไหนนะครับเก่งแค่ไหนต้องบอกแบบนี้ก็ได้แชมป์เยอะฮะนะถึงแม้ว่าจะต้นกำเนิดจากสเปอร์ก็ตามนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญมากมายนะครับช่วงชีวิตเขาก็เรียกว่าสนุกสนานเลยมีความเป็นผู้นำนะครับครั้งหนึ่งโดนด่าว่าเป็นจูดาสแห่งวงการฟุตบอลนะครับแล้วก็ พาทีมประสบความสำเร็จในช่วงแชมป์ไร้พ่ายด้วยโอ้โหมันมันมากมายจริงๆผู้ชายคนนี้นะครับแถมต้องบอกว่าไอ้ความไอ้ความโด่งดังของเขาเนี่ยนะครับมันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับมันมาเพราะฝีเท้ามันมาเพราะบุคลิกความเป็นผู้นำนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเขานี่ต้องบอกว่าเดทกับสาวน่ารักน่ารักเพียบเลยนะครับอาจจะเป็นยังไงมาไล่เรียงใน Gunner Profile โซแคมเบลกันเลยดีกว่าครับสำหรับโซแคมเบลนะครับข้อมูลทั่วไปก่อนนะก็เป็นนักเตะ ทีมชาติอังกฤษนะครับเกิดที่ลอนดอนเลยนะครับเกิดที่ย่านนิวแฮมนะครับก็มีสัญชาติจาเมกาด้วยนะนะมีสัญชาติจาเมกาด้วยนะครับเกิดวันที่ สิบแปด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับแล้วก็ ชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยชื่อว่า ซาเซอร์เจเรไมอาแคมเบลนะครับเขาก็เลยย่อเป็นโซแคมเบลนะครับนะก็เป็นหรือว่าหลายคนเรียกว่าบิ๊กโซนั่นเองนะครับเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับ ปราการหลังตัวกลางเลยเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับเส้นทางอาชีพกันเลยนะครับสำหรับเส้นทางอาชีพของ โซแคมเบลเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนนะครับก็เป็น นักเตะนะฮะที่เรียกว่าขึ้นมาจากชุดอะคาเดมี่ของสเปอร์นะครับแล้วก็เรียกว่าถูกขนานนามว่ามึงอาจจะเป็นตำนานของสเปอร์เล่นทีมเดียวไปตลอดอะไรแบบเนี้ยนะเพราะสมัยก่อนเนี่ยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยเขาจะฮิตนะครับนักเตะแบบเล่นสโมสรเดียวยาวๆไปเลยนะครับเริ่มต้น turn pro ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับแล้วก็อยู่สเปอร์ยาวจนติดทีมชาติอังกฤษเป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์นะฮะไอ้ลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพในปัจจุบันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซึ่งเป็นแชมป์ แรกแล้วก็แชมป์เดียวที่โซแคมเบลได้กับสเปอร์แล้วก็เป็นแชมป์ล่าสุดที่สเปอร์ได้ด้วย <laughs> นะครับไม่ไม่ไม่อยากพูดเลยพูดเลยเดี๋ยวไปดูขิงเขาข้าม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 นะครับหลังจากนั้นครับนะฮะบิ๊กโซครับทำเซอร์ไพรส์ด้วยการย้ายมาสู่อาร์เซนอลในปี สองพันหนึ่ง ครับและนั่นเป็นจุดกำเนิดจูดาสครับนะฮะผมยังจดจำช่วงเวลานั้นได้เป็นอย่างดีครับช่วงเวลานั้นเนี่ยผม เล่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็แล้วกันนะครับอาร์แซน เวนเกอร์ครับนะฮะก็เรียกว่าเชิญนักข่าวมามาร่วมแถลงข่าวนะแต่ว่าก็ ไม่ได้ประกาศว่าจะเป็น big deal อะไรนะครับหลายคนคิดว่าคงเป็นดีลแบบเล็กๆดีลซื้อดาวรุ่งซื้อผู้รักษาประตูคนนั้นคนนี้หรือเปล่าหรือ turn pro จากนักเตะเยาวชนขึ้นมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีนักข่าวถามโซแคมเบลนะครับว่าอ่ะสัญญา you ใกล้จะหมดแล้ว you จะต่อกับสเปอร์ไหมหรือ you จะไปทีมไหนยังไงไหมตอนนั้นมันมีกฎสปอร์ตแมนนะครับคือหมดสัญญาแล้วย้ายฟรีนะเพิ่งเริ่มเริ่มเลยช่วงนั้นนะครับฮิตมากตอนนั้นนักเตะแบบไม่ต่อสัญญากันเป็นว่าเล่นนะครับก็เรียกว่าไปเพื่อ up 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 ค่าเหนื่อยอะไรแบบนี้นะครับแล้วโซแคมเบลเคยประกาศว่าแบบไม่ไม่ไปไหนหรอกคือแบบเหมือนผู้รักษาท่าทีอ่ะนะครับว่าว่าไม่มีแบบไม่ได้คิดจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายครับมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับด้วยการไปอยู่ห้องแถลงข่าววันนั้นกับอาร์แซน เวนเกอร์นะครับวันนั้นนักข่าวที่ไปเนี่ยมีแต่ตัวเล็กๆนะครับแล้วได้ข่าวใหญ่เลยนะครับเพราะโซแคมเบลคือกองหลังกัปตันทีมของสเปอร์คู่ปรับร่วมเมืองของอาร์เซนอลนะครับซึ่งไม่ คือพูดง่ายๆมันมันยากมากๆที่มันจะเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นคือลำพังนักเตะสเปอร์ย้ายมาอาร์เซนอลโดยตรงเนี่ยยุคนั้นสมัยนั้นนะยังเป็นเรื่องยากเลยยุคนั้นสมัยนั้นยังเป็นเรื่องยากเลยแล้วนี่เล่นเอาคนที่จะก้าวมาเป็น legend ก้าวมาเป็นตำนานของสเปอร์ย้ายข้ามขั้วมาอาร์เซนอลโอ้โหข่าวใหญ่สิครับนะฮะแล้วทันทีที่ย้ายมาอาร์เซนอลครับเป็นปรากฏการณ์ทันทีครับเล่นให้กับอาร์เซนอลในสองคำรบนะคำรบแรกเนี่ยเป็นคำรบที่ดีที่สุดก็คือในช่วงปี สองพันหนึ่งถึงสองพันหก นะครับลงเล่นไปหนึ่งร้อยสามสิบห้า นัดทำได้แปดประตูครับแล้วก็ในแปดประตูเนี่ยมีหนึ่งประตูทำได้ในเกมนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันว่าแพ้บาร์เซโลนาสองประตูต่อหนึ่งนะ ช่วงแรกเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับย้ายมาก็คว้า double แชมป์นะครับแชมป์ Premierleague แล้วก็แชมป์ เอฟ เอ คัพในปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง นะครับและเป็นตำนานนะครับแชมป์ไร้พ่ายนะครับ The Invincible นะครับ สองพันสาม สองพันสี่ นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่โซแคมเบล peak ที่สุดก็ว่าได้นะครับช่วงนั้นเนี่ยบิ๊กโซเนี่ยสามารถทำให้ทีมเนี่ยนะครับแข็งแกร่งมากพอที่จะไม่แพ้ใครในในศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษนะครับเล่น สามสิบแปด นัดนะครับชนะ ยี่สิบหก เสมอ สิบสอง แล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าเป็น แชมป์ไร้พ่ายหนึ่งเดียวใน Premierleague นะครับนะและจนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครทำได้นะครับการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเนี่ยทางด้านของทอตแนมฮอสเอ่อทางด้านของ โซแคมเบลนะครับที่ย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยได้ได้แชมป์สองสมัยคือ สองพันสอง แล้วก็ สองพันห้า นะครับแล้วก็ในปี สองพันห้า เนี่ยชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับส่วนรายการแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเขาพาทีมเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับหนึ่งครั้งถ้วนนะครับซึ่งอาร์เซนอลก็ไม่ค่อยได้เข้าชิงหรอกนะครับก็ได้เข้าชิงกับบาร์เซโลนานะครับแล้วอาร์เซนอลเนี่ยเหลือเหลือสิบคนนะครับเป็นอะไรไม่รู้อาร์เซนอลชอบโดนใบแดงนะครับ แล้วก็ โซแคมเบลทำเซอร์ไพรส์ด้วยการขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนที่บาร์เซโลนาเนี่ยจะมายิง สอง ประตูรวดนะครับแล้วก็พลิกแซงเป็น สอง ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็เส้นทางการเล่นอาชีพต่อจากนั้นนะครับย้ายไปพอร์ตสมัตในปี สองพันหก ถึง สองพันเก้า นะครับ ไม่น่าเชื่อครับนะเป็นคนที่ถูกโฉลกมากไปทีมไหนทีมนั้นก็ได้แชมป์นะครับไปเล่นให้พอร์ตสมัตพอร์ตสมัตก็เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพอีกนะครับโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะครับได้แชมป์ เอฟ เอ คัพในปี สองพันแปด นั่นเองนะครับหลังจากนั้นครับก็ปี สองพันเก้า นะครับก็เรียกว่าเป็นการช็อกวงการอีกครั้งหนึ่งนะครับตัดสินใจไปเล่นให้กับ Notts County ในปี สองพันเก้า นะอยู่ในอยู่ในลีกทูลีกระดับ สี่ ของของอังกฤษเลยนะครับถือว่าแบบตกใจเลยนะครับเ เพราะว่าเขาไปเล่นที่นี่เนี่ยแต่จริงๆก็อายุเยอะแล้วนะนะแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นลีกล่างขนาดนั้นไงนะครับจริงๆแชมเปี้ยนชิพอะไรพวกนี้เขาก็ยังเล่นได้สบายนะครับแต่ว่าที่เขาตัดสินใจไปเล่นให้กับทีม Notts County ในปี สองพันเก้า เนี่ยเพราะว่าสเวนโกรัน เอริกสันครับอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะครับ เป็นเป็นผอ.กีฬาที่นั่นอยู่ณช่วงเวลานั้นนะครับเขาก็เลยย้ายไปนั่นเองนะครับแล้วก็ย้ายไปเนี่ยนะครับก็ถือว่า ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเล่นได้แบบไม่ทันจะขวบปีดีนะครับก็เรียกว่าแยกย้ายนะครับนั่นมันจะเรียกขวบปีเลยยังไม่ทันถึงเดือนด้วยนะครับก็เล่นไปแค่ ยี่สิบเก้า วันนะครับก็ยกเลิกสัญญากันนะครับซึ่งก็เอาละนะครับมันก็เป็นเรื่อง เงินเงินทองทองด้วยเรื่องวิสัยทัศน์ต่างๆนานาด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกมันต่างกันเยอะเกินไปครับจากนักเตะระดับ Premierleague ไปเล่นแบบลีกล่างสุดเลยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับนะฮะก็ย้ายกลับมาเล่นอาร์เซนอลช่วงสั้นๆในปี สองพันสิบ นะครับก็เล่นประมาณ สิบเอ็ด นัดก็ยังทำประตูได้ด้วยนะหนึ่งประตูนะครับแล้วก็สุดท้ายไปแขวนสตั๊ดกับนิวคาสเซิลครับในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับอันนี้ก็เรียกว่ามามาเล่นมาเล่นแบบประคองประคองแล้วนะครับเพราะตอนนั้นอายุแบบ สามหก สามเจ็ด แล้วนะครับซึ่งยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยเล่นถึง สามหก สามเจ็ด นี่คือแบบถือว่าแบบมากๆแล้วนะครับถือว่าแบบอายุเยอะมากแล้วนะครับโซแคมเบลเล่นให้กับนิวคาสเซิลเป็นแค่เจ็ดนัดนะครับแล้วก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นตัวสำรองนะครับนะก็สามารถที่จะประคองตัวเองจนแขวนสตั๊ดได้กับนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับนี่คือเส้นทางอาชีพนะส่วนทีมชาติครับทีมชาติครับโซแคมเบลเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษครับนะฮะเลือกเล่นให้กับอังกฤษนะครับโดยเล่นในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพันเจ็ด นะโดยลงไปทั้งหมด เจ็ดสิบสาม นัดนะครับมีทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญอย่างฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรนะครับผมไล่เรียงตามไทม์ไลน์เลยดีกว่าเริ่มต้นจากยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก่อนตอนนั้นเรียกว่ายังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับก็ติดทีมชาติอังกฤษใน สมัยแรกๆนะครับนะแล้วก็เรียกว่าประคองประคองตัวไป เเล่นเต็มตัวเนี่ยในฟรองก์เก้าสิบแปดครับฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศสนะครับได้เป็นตัวจริงเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกว่าโชว์ผลงานยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็พาทีมผ่านก็ถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเจอกับอาร์เจนตินานะครับแล้วก็เรียกว่ามีการดวลจุดโทษแล้วก็แพ้ไปนั่นเองนะครับยูโร สองพัน นะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวหลักของทีมแล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องฟุตบอลโลก สองพันสอง นะครับแต่ว่าอังกฤษก็ลุ่มๆดอนๆนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลโลก สองพันสอง เนี่ย เขานับว่าทีมชาติอังกฤษยุคนั้นเนี่ยเป็นทีมชาติอังกฤษที่ดีที่สุดยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นฟุตบอลโลกที่เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วมนะก็สามารถที่จะเรียกว่าแข็งแกร่งมากจริงๆนะครับเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศแต่ว่าสุดท้ายไปพ่ายให้กับบราซิลนะครับหนึ่งประตูต่อสองตกรอบนะครับซึ่งสุดท้ายบราซิลก็เถลิงเป็นแชมป์นะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าแพ้แชมป์ไม่เป็นไรนะครับหลังจากนั้นยูโร สองพันสี่ ครับนะโซแคมเบลก็ยังคงเป็นตัวหลักอยู่นะครับเพิ่งได้แชมป์ไร้พ่ายกับอาร์เซนอลมานะครับเริ่มเริ่มจะโรยราก็คือ ฟุตบอลโลก สองพันหก นะครับอันนั้นก็เรียกว่าเริ่มเป็นตัวสำรองแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นจอห์นเทอร์รี่กับริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยขึ้นมาเป็น ปราการหลังตัวจริงนะครับแล้วหลังจากนั้น สองพันหก จบทัวร์นาเมนต์ก็เลิกเล่นทีมชาตินะครับนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับในฐานะทีมชาติเนี่ยเขากลายเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมากของทีมชาติอังกฤษนะนะครับแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเป็นคนสำคัญให้กับทีมเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากแขวนสตั๊ดครับชีวิตเป็นอย่างไรจะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลมานะครับโซแคมเบลหันมาเอาดีในด้านผู้จัดการทีมนะครับเรียกว่าไปคุมทีมนะครับ แมคคาฟิลด์ทาวน์นะครับนะก็แล้วก็ทีม South End United นะครับแล้วก็รวมไปถึงทำงานในเรื่องของเอ่อเป็นนักวิจารณ์นะครับแล้วก็ทำงานการเมืองด้วยนะครับเคยลงสมัครรับรับเลือกตั้งอะไรพวกนี้ด้วยนะนะอ่ะไล่เรียงทีละเรื่องเลยนะครับเป็นโค้ชเป็นผู้จัดการทีมก่อนนะครับไปอยู่กับทางด้านของ แมคคาฟิลด์ทาวน์เนี่ยนะครับในช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า นะครับก็เรียกว่าเป็นผู้จัดการทีมครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบแปด นะครับช่วงตอนนั้นเนี่ย ทีมเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นนะครับจากลีกทูแต่ว่าโซแคมเบลเนี่ยก็สามารถพาทีมรอดตกชั้นได้แต่ว่าสุดท้ายปี สองพัน สิบเก้า เนี่ย ทีมเนี่ยประสบปัญหาทางการเงินนะครับก็เลยต้องแยกทางกับโซแคมเบลนะครับหลังจากนั้นโซแคมเบลก็ย้ายไปคุมทีมเซาเทนยูไนเต็ดในเดือนตุลาคม สองพันเก้า เลย สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ก็เป็นสโมสรที่ต้องบอกว่ากำลังดิ้นรนในลีกวันนะครับก็ขยับขึ้นมาสูงขึ้นนะจากลีกทูมาลีกวันนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่สามารถได้ทีม ไม่สามารถช่วยให้ทีมรอดตกชั้นได้นะครับแล้วก็ทีมยังประสบปัญหาการเงินอีกแล้วก็ยังมีเรื่องของโควิด สิบเก้า โผล่เข้ามาอีกโอ้โหนะครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาก็เลยแยกย้ายกับทีมนะครับก็เลยจบการเป็นผู้จัดการทีมนะครับแต่ว่าก็คงยังมีโอกาสได้เป็นผู้จัดการทีมต่อไปแหละนะในมุมมองผมนะแต่ว่าอาจจะต้องรอดูเรื่องของสถานการณ์ต่างๆนานาก่อนนะครับอายุอานามก็ยังไม่เยอะนะครับสำหรับโซแคมเบลในการเป็นผู้จัดการทีมนะงานสื่อบ้างนะครับหลังจากที่เลิกเล่นไปเนี่ยโซแคมเบลเนี่ยกลายเป็นนักวิจารณ์แล้วก็นักวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับรายการทีวีดังๆของอังกฤษไม่ว่าจะเป็น บี บี ซี Sky Sport อะไรพวกนี้เชิญเขาไปพูดไปวิเคราะห์หมดนะครับแล้วก็รวมไปถึงเป็น เหมือนอาจารย์คอยคอยพูดถึงเรื่องของกลยุทธ์ทีมฟุตบอลต่างๆนานานะครับแล้วก็วิเคราะห์เกมต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเมืองครับในปี สองพันสิบห้า ครับโซแคมเบลเคยสนใจการเมืองนะครับโดยเฉพาะ ในพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับเขาเคยประกาศลงรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีลอนดอนนะครับในปี สองพันสิบหก ด้วยนะครับแต่ว่าสอบตกครับนะไม่ได้ไม่ได้รับเลือกตั้งนะครับก็มีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความสนใจในเรื่องการเมืองอย่างชัดเจนนะครับไปดูเรื่องสถิติแล้วก็เกียรติประวัติต่างๆดีกว่านะครับสรุปเป็นผลงานนะครับแบบนี้แล้วกันนะในฐานะเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเขาเคยคว้าแชมป์ Premierleague สองสมัยกับอาร์เซนอลนะครับหนึ่งในนั้นเป็นแชมป์ไร้พ่ายได้แชมป์ เอฟ เอ คัพสามสมัยครับนะฮะได้กับอาร์เซนอลสองสมัยได้กับพอร์ตสมัธหนึ่งสมัยแล้วก็ได้คาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพเนี่ยหนึ่งสมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วประวัติส่วนตัวนะครับที่แบบรางวัลส่วนตัวอะไรแบบนี้นะครับได้นักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ เนี่ย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ต่อ เก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็ปี สองพันสอง สองพันสาม ปี สองพันสาม สองพันสี่ นะครับแล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมออลสตาร์ของฟุตบอลโลกปี สองพันสอง จำได้ไหมที่ผมบอกว่านั่นคือชุดที่ดีที่สุดของทีมชาติอังกฤษนะครับทางด้าน ทางด้านของโซแคมเบลก็ติดด้วยนะครับแล้วก็ยังติดทีมแห่งทัวร์นาเมนต์ในศึกยูฟ่ายูโรปาแชมเปี้ยนชิพนะฮะในปี สองพันสี่ ด้วยนะครับก็ถือว่าเรียกว่าเกียรติประวัติคับแก้วเลยทีเดียวสำหรับนักเตะรายนี้ครับมาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจเกี่ยวกับบิ๊กโซโซแคมเบลกันหน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับโซแคมเบลนะครับนะฮะเขามี ทัศนคตินะครับในการสนับสนุนความเท่าเทียมทางเชื้อชาติแล้วก็ความหลากหลายในวงการฟุตบอลนะ เป็นผู้มาก่อนการเลยคือเขาเป็นตั้งแต่ผิวสีนะครับแล้วก็แถมเป็นเป็นลูกครึ่งด้วยนะครับเป็นจาเมกาแล้วก็มีอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาคงจะโดนเรื่องราวที่มันไม่ค่อยน่ารักในสังคมแน่ๆนะครับเขาก็เลยเป็นหนึ่งคนที่รณรงค์ในเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็เลยกลายเป็นแบบนะฮะแคมเปญต่างๆที่ออกมาในโลกปัจจุบันนะครับแล้วก็ชีวิตส่วนตัวครับโซแคมเบลจริงๆเคยคบกับอดีตนักเทนนิสชื่อดังด้วยนะครับ <laughs> ไปตามหาเองแล้วกันว่าเป็นใครนะครับนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวให้น้องที่ตัดต่อลองดูซิลองไป search ดูซินะมีไหมขึ้นไหมนะฮะอ่ะแต่ว่าอันนั้นไม่นับแล้วกันมานับที่แต่งงานกันแล้วกันนะครับโซแคมเบลแต่งงานกับฟิโอนาบารัตครับนักออกแบบแล้วก็นักตกแต่งภายในนะครับมีลูกด้วยกันนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็ชอบในเรื่องของงานการกุศลนะครับแล้วมักจะสนับสนุนงานการกุศลต่างๆนานาโครงการที่จะพัฒนาการศึกษาเกี่ยวกับเยาวชนนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับบิ๊กโซหรือว่าโซแคมเบลเนี่ยกำลังจะเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่แปดเก้า แล้วก็ สิบ นะครับมากับไอเดอร์กูจอห์นเซนด้วยช่วงนั้นอาร์เซนอลเจอกับทางด้านของเชลซีพอดีนะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เลยนะครับโอ้โหมันบรรยากาศมันคงสนุกแน่แน่นอนนะครับแล้วก็คนที่พามานะครับต้องบอกแบบนี้เลยครับนั่นก็คือ Infuos ครับนะก็เป็นกิจกรรม Living Legend นั่นเองนะมีทั้งหมดสามกิจกรรมสามวันรวดนะครับนะจริงๆก็ยังมีอีกมากมายนะแต่ว่าผมมาเน้นที่ Infuos จัดก่อนก็แล้วกันนะมี Exclusive Dinner ในวันที่แปดครับนะฮะก็ใครที่อยากจะไปก็เป็นช่วงค่ำตั้งแต่ทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนะครับแล้วก็มี เล่นฟุตบอลกับทางด้านโซแคมเบลครับนะฮะเป็นกิจกรรม Seven a Side Football Match นะครับในวันที่ เก้า ครับ ช่วงเวลาบ่ายโมงจนถึง สี่โมงเย็นที่ Thunder Dome นะครับแล้วก็เรียกว่ากิจกรรมไฮไลท์ครับ นั่นก็คือดูบอลนะครับร่วมกับ Big Sol นะครับก็เกมอย่างที่ผมบอกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับก็จะเล่นกันในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ สองทุ่มจนถึงที่ตีหนึ่งโดยประมาณนะครับที่ เอ็มสเฟียร์นะครับใครสนใจครับสามารถจองตั๋วถามถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Infoos ได้เลยนะครับจะไปที่ ไลน์ แอดเขาก็ได้นะครับหรือว่าจะ inbox ไปทางเพจเขาอะไรยังไงก็เชิญได้เลยนะครับ direct ไปได้เลยนะสามารถซื้อตรงซื้อตั๋วได้ราคาบัตรแต่ละวันไม่เท่ากันนะแล้วก็เงื่อนไขไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปสอบถามข้อมูลกับทาง Infoos เอาไว้ก่อนกันละกันนะอ่ะบิ๊กโซมาทั้งทีอยากชวนแฟนอาร์เซนอลไปนะครับไปถ่ายรูปร่วมกันกับเขาไปถ่ายรูปกับตำนานนะครับเรียกว่าคือเป็นคนแสบมากคนนึงอ่ะอันนี้ผมสรุป part สรุปของผมนะผมคิดว่าเป็นคนแสบมากๆคนนึงอ่ะนะครับเล่นย้ายจากสเปอร์มาสู่อาร์เซนอลนะครับในช่วงห่วงเวลาที่เขา peak ที่สุดด้วยนะครับแล้วย้ายแบบฟรีๆด้วยโอ้โหมันเจ็บปวดมากนี่มีเกร็ดอีกนิดนึงวันที่ไอ้ทอตแนมไอ้วันที่สเปอร์ไอ้ไม่ใช่สเปอร์วันที่โซแคมเบลได้แชมป์เนี่ย Premierleague กับอาร์เซนอลเนี่ย ไปชูถ้วยที่ไวท์ฮาร์ทเลนบ้านสเปอร์นะครับมันคือมันจะหูมันจะดราม่าเลยขนาดนั้นนะครับนะแต่ผมไม่รู้แฟนสเปอร์ยังรักอยู่หรือเปล่านะแต่แฟนอาร์เซนอลรู้สึกว่าเออเหมือนแบบเหมือนแบบเป็นคู่แข่งที่เราแบบรู้สึกว่าเอออยากอยากอยากจะขยี้เขาหน่อยอ่ะอยากจะอยากจะอยากจะแกล้งเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วไอเนี่ยมันแสบมากนะครับแต่ก็เป็นวิถีฟุตบอลแหละนะครับเขาก็คงไม่ได้ตั้งใจให้ไปคว้าถ้วยในนั้นหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับแล้วก็เรื่องอันนึงที่ไม่บังเอิญคือ ไปอยู่ทีมไหนก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะพอร์ตสมัธช่วงนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นทีมที่ top อะไรเลยนะครับแต่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้นะครับซึ่งก็เป็นเกียรติประวัติของตัวเองแล้วก็เป็นเกียรติประวัติของทีมพอร์ตสมัธด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนแล้วครับนะที่ยังรักษาสภาพหุ่นเหินร่างกายอะไรอย่างเงี้ยได้ดีเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วก็ตามนะครับสนใจก็ไปเจอกันได้แล้วกันนะครับแล้วก็นี่คือประวัติทั้งหมดของโซแคมเบลนะที่ผมรวบรวมมาให้ยังคงมีอีกหลากหลายเรื่องราวนะถ้าผมตกหล่นตรงไหนยังไงไปช่วยกันทำคอนเทนต์ฮะพิมพ์บอกหน่อยคิดเห็นอย่างไรกับโซแคมเบลนะครับมีเกร็ดความรู้อะไรเพิ่มเติมหรือมีช่วงชีวิตช่วงไหนที่ผม ไม่ได้เล่าให้ฟังไปนะครับช่วยกันจัดคอนเทนต์หน่อยกันแล้วกันนะครับและถ้าคุณเป็นแฟนอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับรักอาร์เซนอลทั้งใจครับนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคุยกันเนอร์สด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วเจอใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ